สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับพอดีมีถามเข้ามาหลายคำถามเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นใส่วิดีโอยังไง ใส่แผนที่ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็ทยอยทำให้เลยนะครับ ด้วยความเต็มใจนะครับ มีคำถามถามมาได้เลยนะ ผมจะได้มีคอนเทนต์ทำวิดีโอด้วย <laughs> อ่ะโอเคอ้อเอ่อตอนนี้มีคอร์สที่สอนทำเว็บไซต์ฟรีอยู่นะครับ ใครที่ต้องการเรียนทำเว็บไซต์เนี่ยผมก็มีให้นะ ก็คือมาที่เว็บนี้นะครับ fairy network dot com นะครับ แล้วก็ slash สามสิบห้า เนาะ หรือว่าเข้ามาที่เว็บ fairy network นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะ แล้วก็ไปที่บทความนะครับ ผมก็จะทำเตรียมรายละเอียดไปให้นะครับ ก็คืออันนี้เนาะ สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีเนื้อหาให้ดูด้วยนะ ว่า เอ๊ะ มันจะเรียนยังไงนะครับ เราจะเรียนกันในกลุ่มปิดของ Facebook นะครับ ผมก็คือสมัครแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่งรายละเอียดมานะ ผมจะดึงเข้ากลุ่มนะครับ แล้วก็จะอนุมัติเข้ากลุ่มให้นะ กลุ่มเรียนเนาะ แล้วก็การเรียนจะมี สอง แบบนะครับ หลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จะเป็นเสียค่าใช้จ่ายเนาะ สามร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีเรียนฟรีอยู่นะครับ ก็สามารถทำการสมัครทางนี้ได้เลยนะครับ ก็คือคลิกสมัครสมาชิกไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็แจ้งชื่อนามสกุล แล้วก็รหัสสมาชิกมาให้ผมทางเฟซก็ได้นะครับ ทางนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มจากคำถามที่ถามกันมานะครับ ว่าในกรณีถ้าสมมติว่าเราต้องการใส่แผนที่ไปในเว็บไซต์ของเราจะทำยังไงดีให้ลูกค้าแบบว่ากดคลิกเข้ามาเลยอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็มาที่ Map นะครับ ง่ายๆเลยก็ไปที่ Map นะครับ map google dot com ประมาณนั้นนะครับ ก็พิมพ์ Map ก็มาแล้วนะครับ แล้วก็เลือกหลังคาบ้านเราเลยครับ เช่นเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เช่นสมมุติว่าอ่าผมเลือกแถวนี้แล้วกันนะครับอ่าแถวนี้แล้วกันนะครับ ก็คลิกไปเลยนะครับ ตึ้งเขาก็จะขึ้นมานะครับ ในส่วนของตัวเนี่ยแชร์ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะขึ้นแชร์ตรงนี้มานะครับ เราก็คลิกแชร์ไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เขาก็จะมีให้เราเลือกอีกนะครับ สองอย่างนะครับ ก็คือส่งลิงก์นะครับ แล้วก็ฝังแผนที่นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นคำว่า embed นะ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นฝังแผนที่นะครับ ก็เตรียมจอบเสียมมาให้พร้อม พร้อมนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ นี่ก็จะเป็นลิงก์ปกตินะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้ อยากให้แผนที่ขึ้นไปด้วย ให้รถเข้าไปก่อน <laughs> นี่พยายามปิดประตูแล้วเสียงก็ยังเข้านะครับ นี่เดี๋ยววิดีโอต่อไปนะครับ หน้าผมจะขาวกว่านี้นะครับ เดี๋ยวกำลังไปซื้อไฟอยู่นะ <laughs> ก็กดคัดลอก เอช ที เอ็ม แอล ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับขนาดได้นะ อยากได้เล็กกลางใหญ่กำหนดขนาดเองอะไรแบบนี้สามารถทำได้นะ ผมไม่กำหนดนะครับ เพราะว่าประหยัดเวลา <laughs> ก็กดคัดลอก เอช ที เอ็ม แอล ไปเลยนะครับ จากนั้นก็ไปที่เนื้อเรื่องของเรานะครับ เช่นสมมุติว่าผมต้องการแทรกใส่ไปตรงนี้นะครับ แทรกใส่ไปตรงนี้นะครับ เราก็บอกว่าติดต่อเรา อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็กดวางกด Ctrl วางไปเลยสิ Ctrl V ไปเลยสิ เป็นยังไงบ้าง ฝัง มาไหม มาไหม อ้าว ไม่ไปนะครับ ไม่ไปนะครับ อ้าวทำยังไงทำไงดีล่ะ แน่นอนครับ ก็ไปกดเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า เอช ที เอ็ม แอล เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แบบนี้ นี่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 แบบนี้นะครับ แล้วก็กดมานะครับ แล้วก็ทำการกดวางไปนะครับ วางก็คือไอ้ตัวที่เรา Copy มาจากตรงนี้นะครับ คัดลอก เอช ที เอ็ม แอล มาเนาะ แล้วเราก็ไปทำการกดวางตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดดูก่อนไปนะครับ ตึ้ง ก็จะมีแผนที่ปรากฏขึ้นมาสวยงามมากเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ <laughs> ประมาณนั้นเนาะ อ่า แบบนี้นะครับ ก็จะได้แผนที่มาแล้วนะครับ ทั้งนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าคนที่เขาเข้ามาดูเว็บเรานะ กดไปจากตรงนี้นะครับ เขากดเส้นทางตรงนี้นะ ก็นำทางมาที่ร้านของเราได้เลยนะครับ สำคัญอย่างเดียวคือ ปักหมุดให้ถูกนะจ๊ะ ว่าอยู่ตรงไหน <laughs> อย่างน้อยเปิดเข้าไปใกล้ๆบ้านก็ยังดี <laughs> นะครับ ก็เป็นตรงนี้นะครับ ก็สามารถเอ่อเพิ่มได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทุกครั้งนะครับที่ทำงานแล้วนะ ก็ให้ทำการกดอัปเดตไปด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครบอกว่าดีก็แชร์นะครับ อ้อ แล้วก็สำคัญมากเลยนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ก็แนะนำเว็บนี้นะครับ โอ เค ดี มี e สามตัวนะครับ ดอท คอม นะครับ แบบนี้นะ เข้าไปนะครับ แล้วจะพบกับความมหัศจรรย์นะครับ ก็คือนี่จะมีคอร์สสอนทำเว็บไซต์นะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นของผมเองนะครับ ก็อุดหนุนกันได้ <laughs> นี่นะครับ หลายอันเลยเนาะ อ่า โอเค สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ